สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องวิเคราะห์บอลทีเด็ดบอล VIP กันอีกแล้วนะครับ ในวันเสาร์ที่ 23 สิงหาคม 2568 ส่วนท่านใดนะครับที่กำลังหาที่เชียร์ฟุตบอลอยู่ ไม่ว่าจะเป็นบอลเต็ง บอลเดี่ยว หรือบอลสเต็ปนะครับ ผมก็ขอแนะนำแล้วกัน BK8 กับ UFA 88 Pro นะครับที่ตรงคอมเมนต์นะครับผมปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับ วิเคราะห์บอลวันนี้ผมก็จะคัดทีเด็ดบอลเต็ง VIP ไว้ให้ทั้งหมดอยู่ 1 คู่ด้วยกันนะครับ จะเป็นฟุตบอลลีกอิตาลีซีรีเอนะครับ จะเป็นคู่ระหว่างทีมเจ้าบ้านทีมน้องใหม่ซัสซูโอโลที่เพิ่งขึ้นชั้นขึ้นมาจากลีกอิตาลีซีรีบีนะครับ พบกับทีมเยือนนาโปลีนะครับที่ฤดูกาลที่แล้วนะครับคว้าแชมป์ในลีกอิตาลีซีรีเอมานะครับ ซึ่งคู่นี้นะครับจะเตะกันในเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับ เจ้าบ้านน้องใหม่ซัสซูโอโลนะครับฟอร์ม 6 นัดล่าสุดเนี่ยฟอร์มดีนะครับมีชนะ 3 เสมอ 2 แล้วก็แพ้แค่ 1 เจ้าบ้านซัสซูโอโลนะครับไม่แพ้ใครนะครับมา 5 นัดติดต่อกัน ส่วนทางฝั่งทีมเยือนนาโปลีนะครับฟอร์มกำลังสุดยอดนะครับฟอร์ม 6 นัดล่าสุดเนี่ยมีชนะ 4 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 1 3 นัดล่าสุดเนี่ยชนะรวดมา 3 นัดติดต่อกัน และนาโปลีก็ไม่แพ้ใครนะครับมา 4 นัดติดต่อกัน สถิติการพบกันในคู่นี้นะครับเจอกันบ่อยนะครับในอดีต อย่างเช่น 7 นัดล่าสุดที่พบกันนาโปลีนะครับก็ไม่แพ้ซัสซูโอโลเลยนะครับในการเจอกัน 7 นัดล่าสุดที่พบกัน และ 5 นัดล่าสุดที่พบกันของคู่นี้นะครับนาโปลีนะครับก็ชนะซัสซูโอโลนะครับผูกขาดเลยนะครับมา 5 นัดติดต่อกัน ยิงขาดทั้ง 5 นัดเลยนะครับเมื่อ 2 ฤดูกาลที่แล้วนะครับซัสซูโอโลนะครับอยู่ในลีกอิตาลีซีรีเอนะครับก่อนที่จะตกชั้นลงไป ก็เจอกับนาโปลีนะครับซึ่งนาโปลีนะครับก็เก็บได้ทั้งแบบเหย้าและเยือนยิงขาดทั้ง 2 นัดเลยนะครับแล้วก็ซัสซูโอโลนะครับตกชั้นลงไปอยู่ในลีกซีรีบีเพิ่งกลับขึ้นมาในฤดูกาลนี้นะครับซึ่งนัดนี้นะครับจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับมาเตะกันที่บ้านของน้องใหม่ซัสซูโอโลนัดล่าสุดซัสซูโอโลเจ้าบ้านนะครับออกไปเตะฟุตบอลถ้วยโคปาอิตาเลียนะครับไปเจอกับคาตันซาโลนะครับทีมเล็กๆนะครับก็สามารถชนะมาได้ที่1-0นะครับและก่อนหน้านี้นะครับมีเกมอุ่นเครื่องอยู่ทั้งหมด 4 นัดด้วยกันนะครับอุ่นเครื่องกับทีมที่ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ก็ทำผลงานได้ดีมีชนะ 2 และก็เสมอ 2 เท่ากับว่าซัสซูโอโลนะครับ5นัดล่าสุดเนี่ยไม่แพ้ใครนะครับแต่ก็ยังไม่เจอกับทีมแข็งนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนนาโปลีนะครับก่อนหน้านี้มีเกมอุ่นเครื่องอยู่ทั้งหมด 7 นัดด้วยกันก็อุ่นเครื่องได้ดีนะครับมีชนะ 4 นะครับเสมอ 1 แล้วก็มีแพ้ 2 3 นัดล่าสุดนะครับชนะรวดมา 3 นัดติดต่อกัน วันนี้มาพบกันนะครับในเรื่องของคุณภาพทีมนะครับคุณภาพตัวผู้เล่นทีมเยือนนาโปลีเนี่ยเหนือกว่าเยอะนะครับถึงแม้ว่าทางฝั่งเจ้าบ้านซัสซูโอโลนะครับจะได้เปรียบในเรื่องของการเล่นในบ้านแต่คุณภาพทีมเนี่ยสู้นาโปลีไม่ได้ฤดูกาลที่แล้วนะครับซัสซูโอโลนะครับเตะในลีกซีรีบีนะครับในช่วงของการเตะในลีกซีรีบีเนี่ยก็จะมีไปเตะฟุตบอลถ้วยโคปาอิตาเลียเจอกับทีมจากลีกซีรีเอนะครับอย่าง AC มิลานยังแพ้ขาดอยู่เลยนะครับที่6-1นะครับเกรดบอลเนี่ยมันต่างกันแต่กลับกันนะครับในช่วงของท้ายๆฤดูกาลนะครับทีมเยือนนาโปลี สามารถชนะ AC มิลานไปได้นะครับที่2-1 ฉะนั้นนะครับถ้าเมื่อเทียบกันในเรื่องของคุณภาพทีมแล้วนะครับทีมเยือนนาโปลีเนี่ยเหนือกว่าแถมฤดูกาลนี้นะครับก็ได้เควินเดบอยนะครับมาเป็นกองกลางคอยจ่ายบอลให้กับลูกากูกับสกอตแม็กโทมิเน่นะครับภาพรวมนะครับทีมเยือนนาโปลีเนี่ยดูครบเครื่องกว่าดูเหนือกว่าเยอะนะครับดูน่าเชียร์มากกว่า ราคานะครับก็เลยเป็นทางฝั่งทีมเยือนนาโปลีนะครับที่เป็นต่อกว่าปัจจุบันนะครับทีมเยือนจะเป็นต่ออยู่ที่ราคา1ลูกนะครับแต่ยังเป็นน้ำคูณ2อยู่มันจะมีราคาทางเลือกให้เชียร์นะครับถ้าใครทันและเห็นนะครับทีมเยือนนาโปลีนะครับต่อที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับเป็นน้ำบวก10อยู่ที่ 1.7 กว่าๆก็สามารถจิ้มไปได้เลยนะครับเป็นราคาที่คุ้มมากแต่ถ้าไม่ทันแล้วนะครับ1ลูกก็น่าต่ออยู่ดีนาโปลีครบเครื่องนะครับนัดแรกนะครับนัดเปิดสนามของทั้งคู่นาโปลีนะครับน่าจะเก็บ3แต้มเต็มกับทีมน้องใหม่ได้นะครับ1เม็ดมีแน่ลุ้นเม็ด2กินเต็มนะครับจัดไปครับทีเด็ดบอลเต็ง VIP ในวันนี้นะครับเชียร์ไปทางฝั่งทีมเยือนนาโปลีไปได้เลย สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะวิเคราะห์บอลทีเด็ดบอล VIP ไว้ให้ทั้งหมดอยู่1คู่นี้แล้วกันนะครับถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านส่วนท่านใดนะครับที่กำลังหาที่เชียร์ฟุตบอลอยู่ที่ปลอดภัยและได้มาตรฐานนะครับก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับที่ตรงคอมเมนต์นะครับผมปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับรวยรวยเฮงเฮงทุกท่านนะครับผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ